ทำไมเราถึงต้องให้เอาเงินเย็นมาลงทุน เพราะว่าเดี๋ยวบอกในเรื่องของความแตกต่างของเงินร้อนแล้วก็เงินเย็นก่อนละกันนะคะ ก็คือเงินร้อนเนี่ยอาทิเช่น ค่าเช่า ค่าผ่อนรถ หรือเงินที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อันนี้คือเงินร้อน ส่วนเงินเย็นเนี่ยก็คือจะเป็นเงินออม เงินเก็บที่เราไม่ได้ใช้อาจจะเป็นหลักปีหรือหลาย ๆ ปี อันนี้คือเงินเย็นที่เราสามารถที่จะเอาไปลงทุนให้มันเติบโตได้นะคะ ซึ่งทำไมเราถึงต้องเอาเงินเย็นมาลงทุน เพราะว่าในเรื่องของความสบายใจและกันนะคะ ถ้าเราเอาเงินร้อนมาเล่นเนี่ย คือยังไงเราก็ในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดเนี่ยของเราก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะคิดตลอดเลยว่าเทรดวันนี้เราต้องเอาไปจ่ายค่านู่นนี่นั่น มันอาจจะทำให้การเทรดของเราเนี่ยเครียด แล้วก็การเทรดของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผน มันอาจจะทำให้เราเนี่ยจิตวิทยาในการเทรดเนี่ยเสียไปได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนใด ๆ ก็ตามนะคะ ก็แอนจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาเงิน